สวัสดีครับ Versus Bosch Car Service ครับ วันนี้เราก็มีเคสตัวอย่างให้ลูกค้าดูครับ เป็น Honda Jazz จะเห็นว่าอุณหภูมิของน้ำมันก็คืออุณหภูมิ ATF ครับ เป็นน้ำมัน อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 56 องศา แต่ว่า 56 องศาเนี่ยครับ เรามาดูว่าสีน้ำมันเนี่ยครับ จะเป็นสีแบบไหนตามมาดูเลยครับ ครับ จะเห็นว่าสีของน้ำมันที่ 56 องศาดำสนิท ครับ เมื่อเทียบกับสีของน้ำมันใหม่ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเช็คได้เองเลยครับ โดยดึงก้านวัดของ น้ำมันเกียร์นะครับขึ้นมา แล้วก็เอามาแปะที่กระดาษสีขาวก็จะเห็นสีน้ำมันครับ ถ้าเกิดออกเป็นสีคล้ำๆแสดงว่าน้ำมันเริ่มเสื่อมแล้วครับ แต่ถ้าหากยังเป็นสีแดง แต่ว่าเริ่มจะขุ่นนิดๆ อันนั้นยังพอใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวคันนี้ก็จะทำการฟอกเกียร์แล้วครับ